ครับผมซึ่งวันนี้ก็พวกเราก็มาก็มาอยู่ในเกม Minecraft กันอีกแล้วนะผมก็ซึ่งวันนี้ถือว่าเราห่างหายกัน Minecraft ไปนานโคตรๆเลยนะครับผมซึ่งวันนี้ผมกลับมาแล้วผมกับ Minecraft โอ้โหดีใจไหมแค่นั้นค่ะที่ได้กลับ
ดีใจมากเลยมั้งเนี่ย
โอ้โหได้กลับมาเล่น Minecraft กันอีกแล้ว
ใช
ว้า
่
วซึ่งวันนี้เนี่ย
วันวันนี้ผมไม่ได้เจอท่านผู้ชมมานานมากเลยเนี่ย
ใช่แล้วหลักโอ้ยไม่ได้เจอบ้าเลยเหรอ
เอาตอนมันเร็วจังเลย ตอนมันเร็วจังเลย
วันนี้เนี่ย ไง วันนี้เนี่ยว่าเราก็จะเริ่ม อี พี ที่หนึ่งนะผม
ใช่
อ่าใน อี พี ที่หนึ่งใช่ไหม อ่าวันนี้นะพวกเราก็ก็ต้องมาสร้าง ฐานลับ ของตัวเองก่อนอ่า เฮ้ยนั่นถึงก็พวกเราต้องสร้างบ้านกันก่อนนะก็ว่าสร้างฐานลับกันเลยกันเลยดีไหม
โอ้ โอเคเอามาเอามาดิ
โอเค ก่อนอื่นนะขั้นแรกเลย ที่สำคัญนั่นก็คือไฟ อ่าจากนั้นเราก็ต้องเอา เป็น ที่นอนนึบอ่า เออไอ้คือว่าคนไปชั้นวางหนังสือด้วยดีไหม
เอาดิ
โอเคโอเคโอเค จากนั้นเราก็ต้องเอาประตู เออต้องเราก็สร้างฐานลับก็จะผม อ่ามันเราก็สร้างฐานลับ นั่นนั่นคือแบบว่าว้าวมั่งมืดตะเกินจุดไฟขึ้นมา
โอ้ยมืดจังเลยมืดจัง
อ่า สว่างขึ้นเยอะเลยครับคุณโอเคไอ้ยันอากาศนู่นนะมันแล้วก็มาสร้างฐานลับกันก็หนึ่งแล้วเราก็ต้องขุดดินตรงนี้เลย อ่า สร้างฐานลับกันท่านผู้ชม เรื่องของการสร้างฐานลับนะครับผมเราต้องขุดดินตรงนี้ อ่าผมเราก็ทำเป็นป้อมยิง ยิงปืนนี่นะใช่ไหมใช่ไหมไอ้เนี่ยนังกะ
เฮ้ยมันมีเกลียวลิตันด้วยเหรอคุณหนึ่ง
โอเคโฆษณาอะไรกันท่านผู้ชมซึ่งเมื่อกี้ก็โฆษณาชมอ่าห้องตอนนี้พวกเราก็มาสร้างฐานลับแล้วผม
ใช่ใช่
อ่าหาขุดตรงนี้เข้ามาแล้วผมฝังเข้าไปลึกๆเลยนะผมโอ้ยแล้วก็มันสร้างอิฐอะไรแถวนี้วะเนี่ย
อ๋อ
ไอ้ผมเจาะเข้าไปลึกๆนิดหน่อยนึง
เอาแค่นี้แล้วเพิ่งเอาแค่นี้เอาแค่นี้ออก
เฮ้ยแล้วก็เจาะเข้าไปลึกๆแค่นี้ก่อนนะผมอ่าเจาะลึกๆไปหน่อย
ถ้าเกิดเจอ
ฮึบ ฮึบ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกึบกึบกึบ กึบกึบกึบ อ้า โอ้โห
แล้ววันนี้เองกลัวพื้น
ท่านผู้ชมมาชั้นนี้พอครับผมผมว่าชั้นนี้แน่ก็พอแล้วมั้ง
โอ้พอ
เอาล่ะ
พอไงพอ
เขาว่ามันต้องสร้าง
โอ้ยไอ้ไอ้กลวยไอ้ไอ้กลวยพื้นพื้นนี่เอาดิบน
ทางเดินหน่อยๆอ่ะ มีอะไรเหรอ
กลวยพื้นตรงนี้กลวยพื้นไหนขุดขุดแบบเนี้ยขุดแบบเนี้ย
ควรปืนอะไรอ่ะ เน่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 
ขุดแบบเนี้ยปึ๊บ
อืม โอ้โอเคได้เลย
เดี๋ยวเขา
โอ้โหก็ต้องสร้างปืนได้ไหมเอง
ใช่
โอ้โหสร้างปืนนะแกแก
ซุปเปอร์ซังซุปเปอร์ จึ๊บจึ๊บ
เรื่องมันขวดหน่อยเด้โอ้โหขวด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 ไปหมด
ปึ๊บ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 เฮ้ยยังคุณตรงนี้ทำไมเนี่ย
อ่าเสร็จแล้วก็ต้องผม
เฮ้ย
ซึ่งหลังจากนั้นนั้นพวกเราก็ก โอ้ยโอ้ยแม่งโฆษณาอีกแล้วผมอ่าติดไฟไว้ก่อนนะผม
ผมโฆษณานะครับ
เพื่อความสว่างโอ้โหผมว่าบ้านมันเละเกินไปแล้ว
ไม่ใช่มันไม่ได้เละ
อืม อืมโอเคโอเค เออสร้างทางเดินขึ้นขึ้นมาหน่อยเด้ ฮึบ สร้างทางเดินขึ้นมาแล้วจะลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะทำให้มันสวยขึ้นด้วย
เออเดี๋ยวก่อนนะ เราต้องเอาเป็น เป็นก้อนอิฐ อ่ะเจอแล้วเพื่อแวบ อ่า ดูสวยงามเพื่อนผู้ชมฮึบอ่า โอ้โห อืมเอาไปชิโน่มากๆเลยฮึบ
แล้วพวกนี้สร้างบันไดหน่อยดีเดี๋ยวเขาตรงนี้ให้
ฮ่า เฮ้ยนั่นก็เราต้องสร้างฐานลับกันกันเลยดีกว่าแต่ว่าเราอะทำเป็นบ้านดีกว่าเอาไหม
เออบ้านจะใต้ดิน
แต่ว่ามันบ้านฐานลับอะ
บ้านจะใต้ดิน
เออ เออเออใช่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 งั้นเดี๋ยวเราต้องปูก่อนใครกันอะ โอ้ยเรามาอยู่ตรงนี้วะนะ
เฮ้ยพวกนี้ขอไปหน่อยดิพวกนี้ขอไปหน่อย
เฮ้ยโอเคเรากำลังกวดดินอยู่ใช่ไหม อืมกวดดิน แม่งโฆษณาอีกอีกละมันมีซื้อที่บิดโฆษณาไว้เนี่ย ผมไม่อยากให้มันมีโฆษณาเลย
ใช
โอ้โหบ้านเริ่มหรูแล้วเนี่ยโอ้โหบ้านเริ่มหรูแล้ว
่ แล้วมันตีตอบอะไรตรงนี้หน่อยตอบอะไร
แต่ว่าต้อง เออโอเคโอเคโอเคตอบในตรงตรงไหนนะ
เอาเอาเองเองจุดไฟแล้วว่ะเองจุดไฟแล้วว่ะมันมันก็เลยตอบไม่ได้
ส่งมาในตรงตรงนี้เหรอ อืมเออใช่ก็ต้องนะเองก็จุดไฟทำเป็นบ้านหรู
แล้วบุญ
เองเองก็จุดไฟทำเป็นบ้านแต่ว่าหรูๆไปเลย
ไม่ใช่เอง
นี่นะ
ขุดขุดก่อนดี
เออลุงเหมือนกันแฮะ
เอ้ยเราตั้งตรงนี้ด้วยดิเอง
เอ อ เรื่อยอยู่เรื่อยอยู่โอเคโอเค อึ๊บ ฮึบ อ่า เมื่อไหร่บ้านทำมันเกษตรมั้งเนี่ยโอเคท่านผู้ชมครับกับว่าผมขอข้ามคลิปเลยก็แล้วกันนะ โอเคข้ามคลิปเลย ปัก เอาละกันเตือนมาจบครับซึ่งตอนนี้นั้นพวกเรากำลังปูผนังอยู่ผมอ่าบ้านเริ่มสวยแล้วใช่ไหมก็ว่าตอนนี้นั้น
ใช่
กำลังปูผนังอยู่ผม อ่าตรงนี้ก็เป็นแบบว่าผมก็ทำเป็นห้องรับแขกนะผมอ่าใช่ไหมเจ้านาก้ามันก็มีโซฟาใช่ไหมเจ้านาก้า
ใช
อ่า
่
ผมอ่าผมคิดว่าผมตัดไฟเนี่ยผมผมว่ามันไม่สวยนะนี่มันต้องทำเป็นกระจกแบบนี้ผมอ่าฮะมันก็ได้ว่าดูอินเทจหน่อยๆ ฮึบ อ่าติดไปเลย โอ้บ้านหรูบ้านหรูบ้านใครเนี่ยโคตรหรูเลยบ้านเรานี่หว่า ฮึบ ฮึบเอ้ย
ร้อยกูทำให้หน่อยทำให้หน่อยเขาขุดไปไม่ได้
ติด เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาว่าเราต้องปิดตรงนี้เฮ้ยเฮ้ยเจ้านังกะเราต้องปิดตรงนี้แล้ว
เฮ้ยขอไป
เราต้องปิดตรงนี้ไม่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค
เราว่าเราควร
ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมตอนนี้รู้สึกว่าตอนนี้เราต้องปิดตรงนี้ครับ
อืม อืมโอเคโอเคเฮ้ยเจ้านังกะแล้วมันเรื่องก็ทำห้องรับแขกของผมมันเป็นยังไงดีอะ
หลายๆก็รู้เองแต่เราขอสั่ง
เออ อืม โอเคโอเคโอเค ห้องรับแขกมันก็เป็นไงมั่งเนี่ย
เอ้ย ทำไมเราออกตรงนี้ก่อนแล้วเราออกไปไม่ได้
เออห้องรับแขกก็ อืมเดี๋ยวก่อนนะอ่ามาแล้วบันไดโอ้โห นี่นะต้องติดป้ายชื่อก่อนใช่ไหม ป้ายชื่อ
ต้นกล้ากับต้นบุญไงหรือว่าชื่อว่าเองเองชื่อว่าที
เออเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยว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 
บี เค Channel
เดี๋ยวเป็นชื่อก่อนแล้วกันอ่า ทุกครับอันนี้คือชื่อจริงๆของผมครับทุกคน อ่าต่อไปก็อีกคนนึง งอ บ้านใครไม่โคตรเฟี้ยวเลยก็บ้านกูนี่หว่า <laughs> ช่างมันเถอะ
พี่บุญอย่าพูดคำหยาบมี
เออรู้ว่าน่ะ จ้าจากนั้นเราก็ต้องปิดตรงนี้โอเคไหม
อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะแต่ว่าเราทำมันตรงกับ ไอ้ด้านไอ้ด้านด้านหลังเลยเลยดีกว่า แล้วว่าทำเหมือนกันเลยดีกว่าไป แวบ แวบอ่า ยืดสายยืดสายหน่อยอ่าจากนั้นแล้วก็ ติดตรงนี้เอ๊บอ่าทำเป็นกำแพงผมทำทำเป็นกำแพง อ่า สุดยอดแล้วโอ้โหบ้านมันโอ้โหบ้านมันหรูเกินไปแล้ว
มันมีโคตรเยอะ
อ่า กำแพงตอนนี้มันฉีด
เฮ้ย
ฮึบเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้อืมไว้เจนั้นก็เราว่าทำ อ่าแล้วก็ท่านผู้ชมครับซึ่งตอนนี้นั้นพวกเราก็โอ้ย ปวดทุบอีกแล้วอ่าตอนนี้นั้นพวกเราก็มีเก้าอี้สำหรับ ห้องรับแขกแล้วผมอ่า ผมก็ทำเป็นแบบว่าดีๆนะอ่าดูบ้านเราสวยยังผมว่านะมันต้องมีตู้ปลาเฮ้ยเจ้านังก้าแล้วว่าถ้าเกิดบ้านเรามันน่ะก็หรูได้อะ แล้วควรสร้างตู้ปลาดีไหมอืมแต่ว่าตรงหน้าบ้านไว้คนว่าโอ้โหบ้านนี้มันตู้ปลาได้ถึงนะผมผมว่าถึงก็ได้มาตู้ปลาเนี่ย
เรามาทำฟาร์มนี่เดี๋ยวพวกเรามาทำฟาร์มเว้ย
เออ เออใช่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 เอาว่าพวกเราสร้างตู้ปลากันกันดีกว่าไหม อ่าเอาเลยปึ๊บ
แล้วมันจะไม่มีปลา
อ่าเดี๋ยวต้อง เขี่ยปลาที่ก่อนไว้มีสิไอ้เจ้านังก้านี่ไงมีเสกปลาอยู่โอ้ย เออคือกับว่าไม่เป็นไรก็จะดูครับกับว่า ก็ว่าเราลืมกับว่าไอ้นี่มันก้าวกับว่ามันแค่ลืมเล่นนานนะผม
ใช
อ่าอ่ามาเล่นไม่ค่อยนานมันก็ลืมว่าผมว่ามันสามารถเสกปลาได้บ้าบอ
่
เอาล่ะฮึบ อ่าผมต้องเคลียร์พื้นที่ก่อนนะชม เคลียร์พื้นที่ก็การสร้าง การสร้างตู้ปลาฮึบ
พี่บอลเขาเขาจะมีรูปภาพเลยข้างในข้างในบ้านมีรูปภาพนิดหน่อย
อ่าเริ่มการสร้างกระจกแล้ว อืม อืม เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสร้างภาพให้มันดูแบบว่าเหมือนแบบว่า บ้านเราเขาว่า หมูคนก็ได้รู้เนี่ย ว่าว่าพวกเราอ่ะเคยไปเที่ยว
อุ้ยน้องบ้านอีน้องบ้านพวกเราดิอีน้องบ้านพวกเรา
ที่ชายหาดนะ
อีน้องบ้านพวกเราดิ
ไหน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 ขอดูหน่อยดูหน่อย
เข้ามาข้างในดูดิโอ้โหเรื่องสวยด้วย
โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวลองทำแบบว่าคนเดินเข้าไปกันนะ เฮ้ยเดี๋ยวกูเผลอทุบอีกแล้ว วัด อ่า กูต้องพื้นยาวขึ้นมาอีกอีกแล้ว ฮึบอ่า สวยงามขึ้นเยอะโอ้โห บ้านของพวกเรา โอ้โห สุดยอดโอ้โหนี่มันบ้านโอ้ นี่มันบ้านหนูนี่มัน ภาพหัวที่เราไปที่ สวนน้ำไม่นากับว่าในคลิปนั้นน่ะกับว่าเอ็งจำได้หรือเปล่าอ่ะ โอ้โหคลิปนั้นนี่ โอ้โหพูดเบาสุดๆ เอาอีกแยะ เฮ้ยลืมปิดอ่าตอนตอนนี้นะเราเริ่มการสร้างตู้ปลากันต่อกันทุกคนครับ
แล้วบนเองเองอยากมีเพื่อนไหมบนเองเหงาไหม
เฮ้ยน่าเอาแค่นี้กันก่อนดีกว่า อืมก็ก็มีเองอยู่นี่เนี่ยหรอเฮ้ยเห็นนะเห็นนะไอ้ยันก็แต่ว่านะ
ไอ้วันนี้เอ้ยทุกคนเขาจะลองใส่เพื่อนหน่อยพลังจงออกมาเออแบบมึง
เออแบบ เออ อะไรอะ
พลัง
พลังอะไร
พลัง
ใครวะ เฮ้ย นี่มัน ผู้เยี่ยมบ้านนี่หว่าเฮ้ยนะเราลองผลักเขาเข้าไปข้างในดิ
เข้าไปได้
คุณครับเข้าไป เฮ้ยเข้าไปดิ มึงอยากตายอ่ะ มึงอยากตายใช่ไหมโอเคได้เดี๋ยวกูจัดให้ เออมาเดี๋ยวกูจัดให้มึงเลยเดี๋ยวกูจัดให้เลยโอ๊ยตกตก ไปดิมันลืมปุ่ม แวบอ่า มึงมึงกล้าไปเหยียบกับบ้านกูดีนักนะฮิฮิฮิโอเคครับผมกา โอเค ตรงกับอันดับไหม โอ้ย เฮ้ย
เอ้ยใครวะ
อ่า อ่าโอ้โห โอ้โหบ้านใครมีตู้ปางตรงหน้าบ้านวะ
แล้วบนมีคนด้วยเหรอบนเราจัดฝึกซ้อมนะบนเองไม่ต้องห้ามนะ
เฮ้อ เออ เออ เฮ้ยเจนาก้ากับว่าเองอะรู้ไหมว่า ว่าปลาของเราอะเขาว่ามันก็เป็นอะไรเขาว่ามันก็เป็นอะไรรู้ไหมเขาว่าเดี๋ยวเราอะกระสะพ้ายเองเนี่ย อืมเพราะว่าปลา ของเราอะเพราะมันอะโคตรโหดเหี้ยมเลยนะ
โอ้โอ้ โอ้
ก่อนเราต้องเอาน้ำขึ้นมาก่อน
โอเคโอเคเออเอาดิ
อ่า
เออเอาดิเออเอาดิ
เป็นน้ำครับผม ฮึบกลึบกลึบกลึบ
อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮึบเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าเอาน้ำขึ้นมาก่อนเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้นั่นก็เราทำผิด วัด อ่าเทไปก่อน อ่าเทน้ำเสร็จปุ๊บถ้าอย่างนั้นแล้วก็สร้างกระจกเพิ่มขึ้นต่อผมมาว่า ผมลืมไปว่ามันเกินโอ้โหกระจกบ้านใครใหญ่ก็เกิน สูงมากได้ โอ้ เทเข้าไปโอ้โห คลิปนี้น่าจะยาวเลยนะ
ได้
ครับ โอ้ย โอเคงั้นเราก็ปิดกระจกเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยังยังไม่ปิดดิ
แล้ววันนี้มีโต๊ะเอนชานไหม
เออไม่เดี๋ยวนะ โอเคงั้นเดี๋ยวแกจะนะก็เดี๋ยวเวลา เฮ้ยอีกแล้ว อีกแล้วเอาล่ะไอ้ยนางก้าเขาว่าไง เตรียมพร้อมดูป่าได้เลยเอาว่าไงยืนอยู่ตรงนี้ได้เลยเอาว่าไงยืนมองอยู่ตรงนี้ได้เลย
ว่ามันเป็นยังไง แล้วมันก็เจอม้าคนใหม่นี่ค่ะไหม
อืมแกแกแกเอาว่าเดี๋ยวเองอะมายืนอยู่ตรงนี้แล้ว
อะไร เขาขี่ม้าพี่วะ
เฮ้ย
แล้วมันมีเลือดบอกด้วยเหรอบุญ
เฮ้ย เฮ้ยเจนางก้าเฮ้ยอย่ารีบมานี่ ร็ว มาดูตู้ปลาแล้วแล้วกับว่าไง
แป๊บนึงบุญโอ้โฆษณา
เอ้ยอย่ามายืนอยู่ตรงนี้แล้วเอาโฆษณาอีกแล้วเหรอ
อ่ะ
โอ้ยนี่กูทะเลาะอีกแล้วเหรอ โอ้ย กูไปดีกว่าอืมโอ้ยยังน่าก็เอาไว้เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอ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 เข้าไปคุยกับท่านผู้ชมเงียบๆก่อนโอเคเอาละเอาเลยครับท่านผู้ชมครับซึ่งผมมากผมมาแกล้งไอ้ไอ้ยันกา นั่นคือปลาของว่าปลาของมันอะ ปลานั่นคือเพื่อนมันนะผม อ่าแล้วมันตกใจเฮ้ยเพื่อนแล้วมึงไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงวะอืมไอ้ผมแล้วผมมาแกล้งไอ้ยันกากันผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยไป เอาล่ะเฮนังกาเขาเข้าคุยกับท่านผู้ชมเสร็จแล้วมาแล้ว โอ้โหเอ็งฆ่าหมาตัวเองกินเลยอ่ะโหดจะปะ อืมอะไรกันนะก็หาว่าเอ็งอ่ะอืมมายืนอยู่ตรงตรงตรงแต่ว่าเอ็งอ่ะ อืมยืนอยู่ตรงเนี้ย อืมมานี่เร็วเฮนังกามานี่เร็ว
เขาอยากไป Nether มันเขาอยากไปเขาเขา
โอ้โหโอ้ยเดี๋ยวไอ้นี่มานี่เร็วมานี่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  โอ้ยมันก็ดูป่าได้ทีหนึ่งวะเนี่ยว่าคลิปนี้โคตรยาวอ่ะเอาให้มายืนอยู่ตรงนี้ อ่ายืนอ่ะไอ้ยืนแบบนี้สิวะ เอาล่ะจากนั้นนะเองอะพร้อมเตรียมดูได้ หันเอาไว้อะหันหน้ามาดิ ว้าว เพื่อนของเรานั่นคือ
เฮ้ย นี่มันนี่มัน
เพื่อนของเองยังไงล่ะ
นี่มัน
เฮ้ยเจนันก็วิ่งออกไปก่อนนะแม่เจนันก็ เอ้ยเอาผมกันได้ไหม เอ้ก็ดูปลาของเราเนี่ย ไอ้ดูปลาของเราดิ โอ้โห มันนี่มันเพื่อนนะชัด บายบาย
ไอเกลตันแกเป็นไรฮะไอเกลตันแกเป็นไร
พวกเอง ฮ่าฮ่าฮ่า อ่านี่คือตู้ปลา
ไอ้เขาไม่แกเป็นไร
สุดนรกนะผม อ่าตู้ปลาสุดนรก เฮ้ย นี่ก็ ติ๊กจิ๊บเอาละครับท่านผู้ชมครับซึ่งตอนนี้นั้นตู้ปลาของเราเนี่ยซึ่งตอนนั้น มันก็เสร็จเรียบร้อยครับผมอ่าตู้ปลาอย่างสวยงามนะผมอ่าเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าฮึบ เฮ้ย เอ็งดูใครเข้ามาในบ้านน่ะ เฮ้ย โอ้โหนี่มันเตียงสองอันนี่หว่า เออเอาอย่างนั้นก็เราว่านอนกันดีกว่าโอเคก็ว่าอันนี้คือบ้านของเรานะยะนากะ
จะนอนยังไง เผื่อนอนเขาเขานอนเตียงนี้
เฮ้ยยะนากะถามว่าเราก็จำไว้ว่า อันนี้ก็คือบ้านของของเนี่ยอ่าอันนี้ก็คือบ้านเกิดของเราโอเคไหม
เย่นอน
พร้อมนอน ฝันดีเจ้ากอเลมคอง
นอน
จะเปล่า
เฮ้ย
โอ้ โตเช้าแล้ว เฮ้ยไอ้อย่างนั้นก็เรามานั่งกันดีกว่า โอ้ย
นั่งยังไงนั่ง
กดนั่งยัง ไม่รู้ว่าลืมเหมือนกันนะกดนั่งยังไง อ่ะกดนั่งไงละ
เออนั่งนี่
โอ้โห
เฮ้ยพี่บุญ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีอะไร
เอาเนี่ยคุณเอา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 น้ำนี่ไปเลยเอาน้ำนี่ไปเอาน้ำนี่ไป
อืม อืม เฮ้ยน้ำอะไรอ่ะ
เอานี่คืออะไรพี่บุญ
เอ้ยเอ้ย น้ำอะไรอ่ะเอามาให้หน่อย
อ้าวมึงนะ
นี่มันน้ำเปล่าธรรมดานี่ใช่ไหม
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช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 ่แต่มันคือน้ำสีลุ้งไง
เออ เออ
เนี่ยอยากเจอน้ำสีลุ้งไหม
ว่ายไปละ เฮ้ย อืมไหนขอเอามาดูบ้านของเราหน่อยว่าสวยงามไหมนะอ้า ดูบ้านของเรา โอ้โห โคตรดีอ่ะผมบ้านเรา
เอ้ยนี่
โคตรเทพอ่ะ
เอ้ยวันนี้กินกินจะกินขวดขวดยาด้วยนะที่เขาบอกว่า
อ่า บ้านโคตรเทพอ่ะกันชมอะไรครับก็จบแล้ว โอ้ยคลิปนี้มันโคตรยาวครับท่านผู้ชม อะไรทั้งนั้นก็ต้องขอจบคลิปนี้เก็บเป็นเท่านี้ก่อนนะผม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนู่นนะ
ใครที่ชอบคลิปนี้นะก็ลืมกดไลค์กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามกันนะผมเอาล่ะวันนี้ขอตัวลาก่อนนะ
เดี๋ยวมันส่งคลิปเองเอามากินยา เฮ้ยวันกด
ผม บ๊ายบาย